ดวงของคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรดูได้จากคลิปนี้ครับ สำหรับดวงคนที่เกิดวันเสาร์ครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าคนที่เกิดวันเสาร์ครับมักจะเป็นคนที่สุขุมเงียบขรึมมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเลยทีเดียวครับเขาจะมีความชัดเจนและตรงไปตรงมาชอบความยุติธรรมเป็นหลักเป็นคนที่มีเลือดนักสู้ใจกล้าบ้าบิ่นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆนั่นเองครับแต่ถ้ามีอะไรกระทบจิตใจเขาเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บมาคิดมากจนกลายเป็นความเครียดเกิดขึ้นนะครับเขาจะเป็นคนที่วิตกจริตย้ำคิดย้ำทำทำอะไรก็มักจะชักช้าหากคิดจะทำอะไรก็จะคิดวนไปวนมาแบบซ้ำๆนั่นเองครับจนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายมักเสร็จช้ากว่าคนที่เกิดวันอื่นๆครับเพราะว่าเขามัวย้ำคิดย้ำทำอยู่กับงานนั่นเองแต่ครับงานของเขาจะมีความละเอียดเรียบร้อยกว่าคนเกิดวันอื่นๆอย่างแน่นอนครับสิ่งนี้ครับจึงทำให้คนที่เกิดวันเสาร์จึงสำเร็จได้ช้ากว่าคนอื่นๆแต่ถ้าสำเร็จนะครับคนที่เกิดวันเสาร์จะมีความสำเร็จที่มีความมั่นคงเกิดขึ้นเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่าคิดมาอย่างละเอียดรอบคอบแบบสุดๆนั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับความสำเร็จของคนที่เกิดวันเสาร์ยังมาจากการที่รู้จักเก็บรู้จักออมมากกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆอีกด้วยครับและยังมีความรับผิดชอบและมีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดยึดตามกฎเกณฑ์ทำให้มีวินัยในการใช้เงินทำให้คนที่เกิดวันเสาร์สามารถตั้งตัวได้จากการเก็บหอมรอมริบแต่นะครับข้อเสียคือเขามักจะเป็นคนที่ตรงเกินไปและไม่รู้จักยืดหยุ่นเลยก็ว่าได้นั่นเองครับแต่โดยนิสัยส่วนลึกแล้วของคนเกิดวันเสาร์เขามักจะเป็นคนที่มีความก้าวร้าวอยู่ในตัวนะครับจะมีใจกล้าบ้าบิ่นและเป็นคนที่ยึดถือความยุติธรรมเป็นหลักตรงไปตรงมาคนที่เกิดวันเสาร์นะครับภายนอกจะดูแข็งแกร่งทรนงมากเลยทีเดียวแต่ภายในจิตใจของเขากลับมีความอ่อนไหวเกิดขึ้นและเป็นคนที่เก็บความรู้สึกขี้น้อยใจไว้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและนอกจากนั้นนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ยังรักความสะอาดและมีระเบียบวินัยโดยทั่วไปนะครับคนที่เกิดวันเสาร์มักจะเป็นคนที่มีใจกว้างและรู้จักวางตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับจึงทำให้นะครับเพื่อนและคนรอบข้างของเขามักให้ความเชื่อถือหรือเชื่อมั่นในตัวเขานั่นเองครับเพราะอีกอย่างหนึ่งคือคนเกิดวันเสาร์เป็นคนที่มีหลักการและมีเหตุผลนะครับแต่นะครับข้อเสียของเขาเลยก็คือในเรื่องของการที่เกิดมีอารมณ์ที่เสียหรืออารมณ์ปั่นป่วนขึ้นมาเขาก็จะมักจะงอแงและเอาแต่ใจอย่างรุนแรงเลยก็ว่าได้ครับเขามักจะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นถ้าเป็นเจ้านายก็จะเป็นลักษณะของการที่เป็นเจ้านายที่มีความใช้พระเดชมากกว่าพระคุณนั่นเองครับและเนื่องด้วยจากอำนาจของดาวเสาร์เมื่อวัยเด็กครับมักจะมีเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเขาครับบางคนครับก็เคยอาจจะเจ็บป่วยขั้นรุนแรงเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นครับหรือบางคนก็อาจจะมีเหตุการณ์นะครับที่เคยจมน้ำบ้างเคยตกจากที่สูงบ้างหรือบางคนก็เกือบเจออุบัติเหตุที่ผ่านความเป็นความตายมาอย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับหรือชีวิตของเขาครับมักจะมีเหตุการณ์ที่เกิดจุดหักเหอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่านะครับอย่างที่บอกไปว่าพลังของดาวเสาร์มักให้โทษทุกข์เกิดขึ้นกับชีวิตอะไรสักอย่างนั่นเองครับสรุปคุณสมบัติด้านดีของคนเกิดวันเสาร์ก็คือเขามักจะเป็นคนที่อดทนในการฝ่าฟันต่อสู้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและนอกนั้นครับเขายังมีคนที่มีวิริยะอุตสาหะมีสติปัญญาที่ดีครับมีความซื่อสัตย์มั่นคงมัธยัสถ์อดออมมีความละเอียดรอบคอบซื่อตรงมั่นคงรับผิดชอบมีความเป็นระเบียบวินัยและมีความเคร่งครัดมีความรับผิดชอบต่อทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังและมีความเด็ดขาดทรหดต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายนะครับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้มีความคิดที่อนุรักษ์นิยมครับและก็รักสันโดษมีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับสรุปคุณสมบัติด้านเสียของคนเกิดวันเสาร์กันบ้างครับเขามักจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เขามักจะถือความคิดของตนเป็นใหญ่ครับเขามักจะมีความดื้อรั้นมักจะไม่ค่อยปรับตัวครับใจของเขามักจะเลือดเย็นใจดำเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับสำหรับบางคนเขาจะมองโลกในแง่ร้ายในทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็มองในด้านลบเสมอครับจิตใจเขามักจะค่อนข้างคับแคบเป็นคนชอบอคติเก็บกดเก็บตัวใจน้อยขี้อายช่างกังวลนะครับชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เขามักจะอมทุกข์เขามักจะขี้หวาดระแวงครับอาฆาตพยาบาทฟุ้งซ่านเก็บความเครียดเอาไว้กับตัวครับเขาเป็นคนคิดมากวิตกกังวลวิตกจริตย้ำคิดย้ำทำโกรธง่ายครับขี้เหนียวตระหนี่หรือว่าเฉื่อยชาหรือว่าบางคนนะครับก็จะเป็นลักษณะของการดื้อด้านดื้อรั้นเขาจะมีทิฐิมากและเป็นคนที่มักจะเป็นคนขี้หงุดหงิดเกิดขึ้นง่ายๆเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับสำหรับผิวพรรณและรูปร่างของคนเกิดวันเสาร์เขาจะเป็นคนรูปร่างเล็กครับผอมเกรงสูงฟันจะไม่ค่อยสวยครับผมเขาจะหยิกหยักโศกหรือผิวพรรณของเขาจะออกทางเข้มๆไปหน่อยครับหน้าของเขาจะเป็นลักษณะของการที่จะเป็นหน้ากระดูกกระดูกครับใบหน้าแสดงถึงความโหนกของแก้มที่ชัดเจนครับเขาโครงของเขาจะมีกระดูกค่อนข้างชัดเจนโหนกแก้มของเขาจะสูงและจะมีผิวเข้มและริมฝีปากของเขาจะมักจะหนากันเองครับและนี่นะครับก็คือดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์นั่นเองครับผม